เธอเป็นคนสวยที่มี skill การร้องเพลงไม่ได้เลยจริงๆนะคะสำหรับนางเอกดังแดนมังกรเมิ่งจื่ออี้ และล่าสุดนะคะ ชื่อของเธอก็ได้กลายเป็นประเด็นร้อนฉ่าขึ้นแท่นอันดับหนึ่ง หลังจากที่เธอนะคะ ได้ถูกเชิญไปร้องเพลงออกทีวี ในช่องเจียงซูทีวี แต่เพราะเสียงของเธอนั้นเพี้ยนหนักมาก เมิ่งจื่ออี้จึงได้เข้าไปคอมเมนต์ใต้โพสต์ของช่องเจียงซูทีวีว่า เจียงซูต้าเกอ ถ้าฉันร้องออกมาแบบนี้ อย่าถ่ายฉันเลยนะ ได้โปรด งานนี้นะคะก็มีผู้คนเข้าไปให้กำลังใจเธออย่างล้นหลามค่ะ เพราะในวงการบันเทิงจีน นักแสดงศิลปินไม่มีสิทธิ์เลือกนะคะ หากถูกช่องเชิญไปก็ต้องไป เว้นเสียแต่มีงานชนกันค่ะ ถึงจะสามารถปฏิเสธได้ โดยเฉพาะงานการกุศลต่างๆ รัฐบาลจีนออกกฎเอาไว้แล้ว ต้องให้ความร่วมมือนะคะ ถ้าไม่เช่นนั้นจะถูกลงโทษโดยการแบนค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนค่ะ ที่เข้ามารับชมคลิป ก็ฝากเพื่อนๆ กดไลค์และกดติดตามด้วยนะคะ